กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ข่าวบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ต่ออีก2 ปี <laughs> แทบลมจับเลยครับ แทบลมจับเลย ตู่ขออยู่ต่ออีก2 ปี ใครจะทนให้มลึงมีอำนาจต่อ ที่ผ่านมาชิบหายยังไม่พอเหรอ ประชาชนจะขุดหลุมรอ เถื่อนโอชา ไม่ไหวแล้วครับ8 ปีที่ผ่านมาก็ชิบหายไวายวอดกันแล้วขออยู่ต่ออีก2 ปี ในขณะที่ข่าวจะอยู่ต่อพรรคเพื่อไทยก็เสนอนโยบายดีๆหลายประการ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะจะขึ้นค่าแรง หากได้เป็นรัฐบาลจนถึงปี 2570 วันละ600 บาท แตกตื่นกันหมดเลยครับ ประชาชนผู้ใช้แรงงานก็คือมนุษย์ เหมือนกับนายจ้าง เหมือนกับบุคคลทั่วไป อยู่ขอนแก่นบ้านผมครับแถวบ้านปะกื้อเนี่ยครับ จ้างเกี่ยวเข่าซื่อๆนี่เกี่ยวข้าวนี่ วันละ500 บาทนะครับ นี่ต้องเลี้ยงข้าวเที่ยงด้วย ดำนาก็500เขาถึงใช้นาหวาน เดี๋ยวนี้ ค่าแรงประชาชนไปไกลถึงขนาดนั้นครับถ้าเป็นรัฐบาลไม่ปรับตัวไม่หาวิธีการที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน อยู่ดีกินดีและจะเป็นรัฐบาลทำไม ทั้งนายจ้างทั้งรัฐบาลทั้งลูกจ้างไตรภาคีมาคุยกัน เป็นขั้นเป็นตอนครับ ต้องมีวิสัยทัศน์ไม่ใช่ว่าประกาศจะ425 บาทจนป่านนี้บอกว่าทำไม่ได้ ไปเข้าข้างนายทุนซะอีกนายทุนอยู่ได้ลูกจ้างอยู่ได้ รัฐบาลอยู่ได้ ก็เศรษฐกิจก็โตปีละ 5% GDP อย่างนี้เป็นต้นครับคือฮา คนเขาเชื่อพรรคเพื่อไทย เขาเชื่อไทยรักไทยนั่นแหละครับ30 บาทรักษาทุกโรคยิ่งยากกว่านี้ครับ พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยก็บอกว่า30 บาทตายทุกโรค <laughs> กองทุนหมู่บ้านบ้านละ1 ล้าน ประเทศไทยเป็นหนี้ IMF อยู่จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ ก็ทำได้มาตลอดครับปราบยาเสพติดประชาชนเขาเชื่อมั่น ใน พรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยท่านพูดอย่างนั้นประชาชนคนไทยพรรคการเมืองอื่นตื่นเลยครับกลัวกันไปใหญ่ ต้องแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินครับถึงจะเอาประยุทธ์จันทร์โอชาออกได้จะอยู่อีก2 ปีแบบที่ผมพูดแม่มันไม่ไหวแล้วครับตู่ขออยู่ต่ออีก2 ปีใครจะทนให้มลึงมีอำนาจต่อ ที่ผ่านมาชิบหายยังไม่พอเหรอ ประชาชนจะขุดหลุมรอเถื่อนโอชา ครับ พรรคเพื่อไทยทำได้และจะทำต่อไปคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนครับ